ใครกดไลค์ขอให้หน้าตาดีทุกคน เห็นไหมฉันหน้าตาดี เพราะฉันกดไลค์
วันนี้ผมได้หายตัวไปแกล้งคนใน Brookhaven แล้วผมก็ได้ไปวางไฟเพื่อให้เขาแสบตาอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีวางกรงไปขังแกล้งคนให้เข้าใจผิดว่าคนอื่นทำและไปวางจนเขาลบบ้าน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าผมจะโดนด่าหรือเปล่า และเขาจะหาคนทำผิดได้หรือเปล่า ว่าเป็นใครที่ไปวางของใส่บ้านเขามากมาย เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย อย่างปั่นนะ เฮ้ยตัวฉันหายไปไหนอ่าฉันไม่มีตัวตนนะเนี่ยหาคนรับเลี้ยงหมาแมวมาบ้านหลังที่สิบหกนะครับ นะครับโอ้คนบ้านที่สิบหกยังเยอะนะผู้ชมตอนนี้กล่อง prop เราก็เตรียมพร้อมที่จะวางของให้ตัวไหลมาเมื่อกี้นี่ตัวไหลอะหนูมาขอสมัครงานค่ะ มาตั้งของปวดเจ้าบ้านดิไหนนะมาตั้งป้ายเราต้องพิมพ์เหมือนเจ้าของบ้านรับทุกคนครับ ด่วนหาคนคุยแชทคือ มาหาคนคุยในเกมเนี้ยนะแมปหาผัวหาเมียเวียนกันทุกวันเนี่ยเฮ้ยอย่าให้ตัวตนเราหลุดดีไอ้ลิงไรวะเนี่ยไม่ใช่เจ้าของบ้าน <laughs> เขาเข้าใจผิดแล้วท่านผู้ชมผมเป็นคนตั้งป้ายว่ารับทุกคนครับ เปลี่ยนเป็นรับหมดอย่าบอกนะเลี้ยงลิงอุลังอุตังเนี่ยเหรอหรืออะไรอย่าอยากทำตัวใหญ่อะไรเขาบอกแล้วไม่มีใครสนใจของที่ผมตั้งหรือเราต้องตั้งของปั่นป่วนดีวะท่านผู้ชมถ้าเราตั้งอันนี้ไม่ได้เราต้องมาตั้งของปั่นป่วนตั้งสปอตไลท์ส่องไฟเข้าบ้าน <laughs> แสงจ้าเลยนะผู้ชม <laughs> ไอ้ผมก็แสบตาเหมือนกันนะนี่นี่ส่องไฟเข้าบ้านเลยแสบตาชิบเป่ง <laughs> แสบตาเขาบอกว่าไฟมันขนาดนั้นเลยผมลบออกก่อนเดี๋ยวเขาเสียสายตานะมันจ้าซะเหลือเกินมีคนพิมพ์บอก <laughs> แล้วเขาขึ้นไปชั้นบนกันนะผู้ชมผมจะขึ้นไปด้วยผมจะโดนจับได้ปะวะมีสัตว์ประหลาดตัวอะไรพี่ก็มาทำอะไรกันเนี่ยสองคนโอ้โหตัวอะไรเนี่ยตัวใหญ่จังวะ กูไปกอดมันจะร่าซะเหลือเกินงั้นหรอเอาเอากรงไหม เอาไว้ในกรง <laughs> ขังคนไว้ในกรงเอาดีนี่ขังคนไว้ในกรงอะไรแต่ก็น่ารักอะไรวะเอ้ยน่ารักอะไรเฮ้ยมีคนไปจีบกันด้วยเหรอเนี่ยน่าลงน่ารักอะไรน่าลงน่ารักอะไรหนอเมื่อกี้คืออะไรนะ อ่ะไม่รู้คืออะไรแต่เอาบังเกอร์ไป I love ความสงบอะไรเออเราไม่ love ความสงบแล้วก็มาปั่นป่วน <laughs> ใครแกล้งเนี่ยเอาแล้วท่านผู้ชมเริ่มมีคนกระวนกระวายแล้วเว้ยเกิดอะไรขึ้นนอนหนูสองตัว เอาดีเกิดอะไรขึ้นอ่าเอาฉันไปลบกล่อง prop ออกทำไมโอ้ฉันเอาไอดีเบคอนมามันวาง prop ได้ไม่กี่อันนะมาปวดจนคนออกจากบ้านนี้หมดท่านผู้ชมผมไม่รู้นะว่าใครเจ้าของบ้านอันนี้อะไรในด้านนี้เจ้าของโรงแรมอยู่ไหมน่าหล่อจังเลยเจ้าของโรงแรมให้มีคนมาเปิดโรงแรมแล้วเนี่ยโอ้ไม่ลูกค้าก็น่าหล่อเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเขาว่าไงต่อวะคนนี้ป่าวะเจ้าของบ้านวะไม่ใช่วะผมจำชื่อเจ้าของบ้านไม่ได้ท่านผู้ชมอยู่ละแวกนี้ป่าวะยังไม่เจอเลยเจ้าของบ้านผมหาดูชื่อหลายคนแล้วนะเฮ้ยตัวผมกระโดดเมื่อกี้ไอ้ที่หายตัวผมอะไรเดี๋ยวใครขี่รถมาป่วนอ่ะเผื่อเผื่อพวกแกง่วงนอนเอาไปนอน <laughs> เอออันนี้จะได้ดูโปร่งๆใช่ไหมเผื่อพวกแกยังง่วงนอนเผื่อพวกแกยังนอนอะไรเนี่ยนี่ไงเจ้าของบ้านพิมพ์แล้ว อะไรเออเออหวัดดีเว้ย <laughs> แล้วก็ก็ออกจากตรงนี้กันไปแล้วท่านผู้ชมเว้ยเจ้าของบ้านคนนี้ปะวะไม่ใช่วะเขาจะล็อกบ้านไม่ให้คนเข้ามาบ้านเขาปะเนี่ยผมมากวนบ้านเขาเนี่ยเอาแล้วคนก็เข้ามาใหม่ถ้าของพอบออกคนเข้ามาใหม่นะผู้ชมอะไรไม่รู้แต่เท่าที่เรารู้สปอตไลท์ไปอีกไหม แสงมันจะราซะเหลือเกินโอ้ my god วางวางหลังบ้านด้วยได้ไหม ไม่ได้เลยมันไม่สะท้อนเฮ้ยผมเดินออกประตูมันเปิดปิดว่ะเราจะจับได้หรือไม่ก็จะแสงมันจ้าจริงนะท่านผู้ชมแบบแสงออร่ามากเลยโอ้ยลบออกแสบตา แต่มีคนขี่รถมาป่วนนะท่านผู้ชมทำให้แบบเขาว่าคนนี้มาป่วนเว้ยใช่ไหมบ้านกูกลายเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ฮะ อ๋อคนนี้ไงเจ้าของบ้านจะเด่นละ <laughs> แล้วคนก็มาป่วนกันเต็มนะท่านผู้ชม เอาดีบ้านกลายเป็นอะไร บ้าน ล่าสุดอะไรก็ไม่รู้เป็นควันเต็มเลยท่านผู้ชมนั่นนู้นก็จะลูมกันอะไรไม่รู้ตอนนี้คือทุกอย่างเต็มบ้านคนนี้ไปหมดนะให้เขาไม่ด่าอะไรเลยเว้ยลบออกใหม่ดิหนูแฮมอ่ะ ให้เขาให้เขาเข้าใจผิดว่าหนูแฮมเป็นคนวางนะผู้ชม พึบไอ้หนูแฮมวางหนูแฮมวาง นั่นไงนั่นไงนั่นไงเขาออกจากบ้านไปแล้วเขาออกจากบ้านไปแล้วเขาจะไปไหนจะไปไหนเขาจะไปไหนเขาจะไปไหนเอาคนลบบ้านนะผู้ชมเขาลบบ้านลบทำไม เอาอันนี้ผมไม่ได้วางนี่มีคนมาวางนะผู้ชมเฮ้ยมีคนมาป่วนเหมือนผมเลยว่ะกูควรสร้างบ้านที่อื่น <laughs> ไปบ้านผมไหม ไปเดี๋ยวฉันจะตามแกไปเนี่ยเครเขาบอกไปบ้านเราดีกา ไหนไหนบ้านผมใหม่กับพี่หนูเหรอเนี่ยเอาลบรถมาแล้วไปชมเราจะไปบ้านเขาด้วยเว้ย <laughs> แกหนีไม่พ้นฉันหรอกบอกเลย แอบหนาแต่แต่ของฉันไม่ใช่นะฉันกดลบแล้วนะมีคนมาวางอ่ะอันนี้อันนี้ฉันไม่ได้วางนะมันต้องมันต้องแต่งรถอะไรแป๊บนะมันต้องแต่งรถโอ้ไม่รถรถพรีเมียมแล้วเนี่ยเอาแล้วรถหน่วยสวาดมาอีกแล้วล่ะเนี่ย ไม่มีคนมาป่วนกับผมเหรอเนี่ยผมมาคนเดียวนะอีกคนใครไม่รู้ไปแล้วท่านผู้ชมก็จะไปบ้านใครไม่รู้ เอ้าแล้วรถสวัสดก็มาทับอีกแหละฉันไม่ได้สปอนนะพวกแกอันนี้ฉันไม่ได้ทำนะเว้ยฉันไม่ได้ทำนะเนี่ยตอนนี้ไม่มีของของฉันนะ หรือเราจะมาป่วนโรงแรมพี่หน้าหล่อกันดีวะที่โรงแรมพี่หน้าหล่อคนเยอะนะเนี่ยมีเจ้าของละโรงแรมพี่หน้าหล่ออาจจะต้องการความสว่างก็ได้แต่แสงมันไปชั้นอื่นนะท่านผู้ชมมีพัสดุมาส่งครับมีพัสดุมาส่งมีพัสดุมาส่งครับ <laughs> มีพัสดุมาส่งเจอแต่กับปัญหา บ้านไหนด่ากันวะเนี่ยเฮ้ยเอาดีที่ผมตามแก๊งนั้นดีกว่าผมไม่รู้ว่าเขาไปบ้านไหนกันนะท่านผู้ชมแล้วมีคนมาสปอนรถทับถนนอีกเนี่ยนี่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 สีดำๆนี่ใครเนี่ยนี่นี่นี่คนนี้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 ผมเห็นแล้วมากวนชาวบ้านเขาเนี่ยแต่ผมเขาไม่เห็นตัวไงผมหายตัวเออกูละถอไม่ฟังเลยรับสมัครแม่บ้านและพนักงานส่วนตัว ผมจะตั้งป้ายอีกอันหนึ่ง ไม่รับแล้วขี้เกียจ แล้วเขาก็ตกใจวิ่งออกมาเว้ยเอ้าเขาไม่สงสัยเลยว่าใครมาทำเขาลบบ้านเขาหนีแล้วท่านผู้ชมแล้วเขาไปไหนอ่ะ อะไรดีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ขึ้นกันครบแล้วนี่เขาจะไปไหนกันวะแก๊งนี้มะแรงอะไรวะ นี่นี่นี่คนตัวเป็นเป็นหนูนี่ท่านผู้ชมก็มาปวดด้วยไม่ใช่ไม่ใช่แต่ผมนะนี่นี่นี่ชื่อนี่เลย <laughs> เฮ้ยผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าเขาเขาจะมาตั้งป้ายบ้านคนนี้หรือเปล่า เฮ้ยอะไรวะคนนี้เจ้าของบ้านเหรอวะไม่ใช่นี่วะไม่ใช่ไม่ใช่คนละชื่อคนละชื่อมันจะมาตั้งป้ายว่าบ้านนี้หรือเปล่านั่นไงไม่รับแล้วขี้เกียจโคตรวุ่นวายอะไรวะ นี่เขามาตั้งบ้านนี้คืนไว้เขาคิดว่าบ้านหลังนี้ไปทำเขาเมื่อกี้ไว้ท่านผู้ชมผู้หญิงที่เขารับสมัครแม่บ้านเมื่อกี้ผมไปตั้งไปว่าไม่ไม่รับแล้วขี้เกียจแล้วเขามาตั้งว่าโรงแรมคืนเอาดีเอาดิอันนี้ผมไม่ได้ตั้งนะป้ายอันนี้ผู้หญิงคนนี้ตั้ง <laughs> หัวชมพูหัวขาวนี่ตั้งนี่เขาเขาจะมานี่เขาเขามาโรงแรมมาด่าเจ้าของโรงแรมหรือเปล่าแกจะมาด่าเจ้าของโรงแรมหรือเปล่าอันนี้เลื่อนไปทั่วนะท่านผู้ชมจังหวะนี้เขาเข้ามาในโรงแรมด้วยแล้วเขาก็ไม่พูดเลย ปิดเขาบอกเขามาตั้งป้ายปิดโรงแรม ตั้งทับป้ายเดิมเลยเวรกรรมนี่หลักฐานคาตามาแล้วก็จะไปไหนอีกวะเราต้องตามเราต้องตาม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 มาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้วเดือดเดือดแน่งานนี้เดือดแน่คู่แข่งทางธุรกิจเหรอเนี่ยเอ้าแล้วไปไหนแล้ววะเอ้าลบบ้าน ถึงก็ออกแต่ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนนี่ก็ไม่รู้นะใครวางของไปเลยไม่ต้องเข้ามา เอ้าแล้วผู้ชายเข้ามาสปอนบ้านจุดนี้นะผู้ชมนี่ผู้หญิงคนนี้ก็จะไปป่วนหรือเปล่า เขามาออกกำลังกายเหรอเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขามาออกกำลังกายบ้านหลังนี้นะผู้ชม เขาจะเข้าใจผิดว่าคนบ้านหลังนี้ไปตั้งป้ายบ้านเขาอีกเหรอเนี่ยพี่นาหล่อคนนี้นี่เจ้าของโรงแรมนี่เขาจะมาตั้งป้ายคืนตั้งป้ายคืนหรือเปล่าหรือทำอะไรต่อไปยืนข้างๆเจ้าของโรงแรมแล้วทำอะไรต่อตอนแรกหนูอยู่ห้องหน่อยนะฮะอะไรวะเอ้าอยู่ดีมาคุยกันเฉยมาขอเช่าห้องข้างบนหนึ่งห้องอ้าว สรุปแกไม่ป่วนเขาแล้วเหรอแกมาเป็นลูกค้าแล้วเหรอแล้วผมก็จะไปป่วนห้องเขาต่อนะผู้ชม <laughs> เอาดิเอาดิอีกคนมาสมัครพนักงานเดี๋ยวผมรอผู้หญิงหมวกชมพูไปเช่าห้องก่อนนะผู้ชมนี่เขาไปแล้วเขาไปแล้วเอาเอาสรุปแกจะไปหรือแกจะลงมาจะไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วยนี่ไงเขามาห้องนี้แล้วเขาบอกว่าเอาห้องนี้เอาห้องนี้กระโดดย่อยๆแกจะเข้ามาก่อนแกละกันห้องนี้ต้องตกแต่งดี จะเอาห้องนี้แล้วเนี่ยเอาห้องนี้ ห้องนี้ใช่ไหม อ่าแล้วท่านผู้ชมเขาบอกใช่แล้วเขาก็เข้ามาแล้วแล้วเขาก็ติดบัตรติดป้ายว่ามีคนเช่าแล้วเนี่ยให้เขามาเช่าก่อนพอดีห้องนี้พัสดุมาส่งครับพัสดุมาส่ง จะรู้ไหมเอาเขาเข้าห้องเขาไปแล้วท่านผู้ชม พัสดุมาส่งครับโรงแรมห้องนี้ <laughs> เขาไปไหนต่อเขามากระโดดอะไร <laughs> ก็พัสดุมาส่งไง มีอะไร มี เขาบอกว่ามีกล่องอยู่ในห้องฉันอะไรนี่แหละมีกล่องอยู่ในห้องฉันเต็มเลยแล้วเขาว่าไงต่อวะแล้วก็จะว่ายังไงต่อ จะว่าไงต่อแกก็พูดดิเจ้าของโรงแรมมันงั้นเดี๋ยวนอนงั้นเดี๋ยวนอนห้องผมก็ได้โอ้ไม่เอาหวังนี่วะเอาอุ้มกันไปละเอาไอ้เขาอุ้มผู้หญิงคนนั้นไปเอา เอาเอาแกอุ้มลูกค้ามานี่เค โหละอะไรวะด้านนู้นโอ้โหอะไรวะนั่นเจ็บตาไปมูดผมจะตามเขาไปทุกอย่างก้าวคึบ เอาเขาแบบนี้นะผู้ชม และอะไรด้านนู้นโอ้โห อลังการงานสร้างอีกแล้วว่าจะแกล้งสะหน่อยอะไรวะแกล้งกันอยู่ไหนอีกรู้สึกว่าโรงแรมนี่จะหายแวบไปกับตาคนเป็นหนูนี่เขาก็ไปแกล้งนะท่านผู้ชมนี่แต่ไม่โดนกระตุ้นต่อมเลยว่ะพวกแกอ้าฉันกลับมาเป็นเบคอนน่ารอแล้วมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว